แล้วทำไมไม่รู้รายจ่ายเราบ้าง คลิปต้นทางของคอมเมนต์นี้นะคะ ก็เป็นคลิปที่บอกว่าสรรพากรจะรู้ได้ไงว่าเรามีรายได้ทางไหนบ้าง ทวนให้สั้นๆค่ะ สรรพากรจะรู้รายได้เราเมื่อ อันที่หนึ่งเราไปดีลกับ กลุ่มกลุ่มที่เป็นบริษัทเป็นนิติบุคคลนะคะ พอเราไปให้บริการเขาเขาจะหักภาษีหน้าที่จ่ายเรามาอ่ะแล้วเขาก็นำส่งสรรพากรสรรพากรก็เลยมีข้อมูล อันที่สองสรรพากรขอความร่วมมือกับธนาคารเรื่อง e-payment ที่ว่า สามพัน ครั้ง สองร้อย ครั้ง หรือย่อสองเออสี่ร้อย ครั้งหรือย่อสองล้านอ่ะอันนี้ถ้าเข้าเงื่อนไข โดยไม่ดูเนาะว่ายอดขานับเฉพาะขาเข้า แล้วก็ไม่ดูว่าขาเข้าอันนั้นเป็นเงินอะไรไม่รู้นับทุกยอดที่เข้า อย่างเงี้ยถ้าเข้าเงื่อนไขปุ๊บรายงานไปที่สรรพากรอ่ะก็เป็นก้อนที่สองที่สรรพากรรู้เนาะ ยอดที่สามก็คือขอความร่วมมือกับแอปต่างๆที่ ที่เราอาจจะไปมีรายได้กับเขาอย่างเช่น Shopee Lazada TikTok แอป Rider อะไรต่างๆ พวกนี้เนาะอ่ะก็พวกนี้ก็จะรายงานไปที่สรรพากรเหมือนกัน ก็ทำให้สรรพากรก็รู้อีกว่าเรามีรายได้ หรือ หรือจะเป็นหน่วยงานต่างๆของรัฐเนี้ยค่ะ อย่างเช่นกรมที่ดินอ่ะกรมที่ดินเอ่อหรือ มีบางกรณีเนาะ มีคนไปร้องเรียนเลย มีคนไปร้องเรียนเราอย่างเงี้ยค่ะสรรพากรก็ตรวจค้นข้อมูลแล้วก็เรียกเราไปพบเลย อย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้อ่ะ ทีนี้ ตอบคำถามของน้องเนาะแล้วทำไมไม่รู้รายจ่ายเราบ้าง จริงๆตอบไปในคอมเมนต์แล้วบอกว่าอย่ารู้เลย อย่าให้เขารู้รายจ่ายเราเลยอ่ะจริง ๆ คือมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะ การที่เขารู้รายจ่ายเราเอออันที่หนึ่งเขาอาจจะเห็นใจ แต่ความเห็นใจไม่ได้ช่วยอะไร <laughs> รักไม่ช่วยอะไรเลยอะไรประมาณอย่างเงี้ย ก็คือความเห็นใจกับกฎหมายมันก็คนละเรื่องมันคนมันคนละเรื่อง ทีนี้เดี๋ยวจะมีเรื่องเล่าขำๆให้ฟังเรื่องนึงเนาะก็เป็น forward จากจาก แอปฟ้าเออเป็นเป็นบทความ forward จริงๆก็เห็นมาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็เพิ่งมาเห็นอีกรอบนึงก็เลยเออ อันนี้อันนี้น่าเล่า อันนี้น่าเล่าอ่ะเดี๋ยวเล่าให้ฟังเนาะเขาบอกว่า เรื่องขำๆที่อาจกลายเป็นเรื่องจริงในอนาคต คุณอาจเจอเรื่องอย่างนี้เมื่อคุณโทรสั่งพิซซ่าในปี สองพันยี่สิบห้า ก็คือปีนี้ ปีนี้เลยนะ ปีนี้เลยนะ ระวังนะ ลูกค้าโทรไป สวัสดีครับ นั่นพิซซ่าฮัทใช่ไหมครับ Google Google เป็นคนรับสายนะคะ Google บอกว่าไม่ใช่ค่ะ ที่นี่ Google Pizza ค่ะ อ้าว ขอโทษนะคะ ผมตอบผิดครับ ไม่ผิดหรอกค่ะ Google เพิ่งซื้อกิจการบริษัทพิซซ่าฮัทเมื่อเดือนที่แล้วนี่เองค่ะ เราใช้เบอร์เดิมค่ะ อ๋อ ดีครับ งั้นผมสั่งพิซซ่าถาดหนึ่งครับ ลูกค้าต้องการสั่งพิซซ่าอย่างที่เคยสั่งใช่ไหมคะ คุณรู้จักผมด้วยเหรอเนี่ยเขาก็ถามเนาะ Google บอกว่า เรามีข้อมูลลูกค้าที่โทรสั่งพิซซ่าของเราย้อนหลัง สิบสอง ครั้งเลยค่ะ ลูกค้าเคยสั่งพิซซ่าขนาดใหญ่พิเศษแบบปังหนานุ่มหนา หน้าเป็นชีสแผ่นใหญ่สามแผ่น ไส้กรอกเปปเปปเปอโรนี เห็ดและลูกชิ้นใช่ไหมคะ ลูกค้าโอ้ยอดเยี่ยมเลย เอาอย่างเดิมนั่นแหละครับ เหมือนจะดีเนาะ Google บอกว่า ดิฉันขอแนะนำให้ลูกค้าสั่งพิซซ่าหน้า ริคอตต้า อะไรเนี่ย ไม่เคยกินนะ <laughs> ริคอตต้าอารูกูล่ามะเขือเทศตากแห้งและมะกอกดีไหมคะ แป้งพิซซ่าเอาเป็นชนิดโฮลวีตไม่มีกลูเตนและเป็นชนิดแป้งบางนะคะ Google แนะนำ ไม่ไม่ครับ ผมไม่ชอบพิซซ่ามังสวิรัติ แต่ดิฉันเห็นว่าคุณลูกค้ามีคอเลสเตอรอลสูงนะคะ เฮ้ย คุณรู้ได้ยังไงอ่าคุณรู้ได้ไง คุณลูกค้าถาม คือทางบริษัทเราเชื่อมโยงข้อมูลทางสุขภาพของลูกค้าไว้อย่างครบถ้วนด้วยค่ะ เรามีผลการตรวจเลือดของลูกค้าย้อนหลังไปเจ็ดปีค่ะ อ่ะ ลูกค้าเริ่ม เอาละ ถ้ายังไงผมก็ไม่อยากกินพิซซ่ามังสวิรัติของคุณ เรื่องคอเลสเตอรอลไม่เป็นไรผมไม่ห่วง ผมกินยาตามที่หมอสั่งอยู่แล้ว อืม Google บอกว่า แต่ว่าขอโทษนะคะ คุณลูกค้าไม่ได้ทานยาสม่ำเสมอตามที่คุณหมอสั่งนี่คะ ตามข้อมูลของคุณลูกค้าที่เราจัดเก็บให้คุณลูกค้าซื้อยาลดไขมันไปสามสิบเม็ด จาก เอ่อ จากลอยฟาร์มาซีไปตั้งสี่เดือนแล้ว ถ้าทานยาตามคุณหมอสั่งป่านนี้ยาหมดไปนานแล้วค่ะ ลูกค้าก็เลยบอกว่า ใช่ พอยาหมดผมก็ไปซื้อใหม่ ผมซื้อจากร้านอื่นก็ได้นี่นะ อ่า อันนี้อันนี้ลูกค้าบอกก็เถียงเนาะ แต่ทำไมไม่เห็นมีรายการจ่ายค่ายาผ่านบัตรเครดิตเลยนะคะ <laughs> ผมจ่ายเงินสดเว้ย ก็เริ่มมีมันมีอารมณ์เนอะลูกค้าเริ่มมีอารมณ์ จ่ายเงินสดเหรอคะ แต่ทำไมไม่เห็นมีรายการถอนเงินสดจากธนาคารเลย แสดงว่าเขาลิงก์ข้อมูลหมดเลยนะ ลิงก์ข้อมูลหมดเลย ทั้งธนาคารก็ก็ลิงก์ด้วย พอพอผมมีเงินของผม ผมมีรายได้ทางอื่น อ่ะ Google เริ่มละ อ๋อ มีรายได้จากทางอื่นเหรอคะ งั้นก็ต้องเป็นรายได้ที่ชอบด้วยกฎหมายนะคะ แต่คุณลูกค้าทำไมไม่แจ้งในแบบพงดที่ยื่นกับสรรพากรล่ะคะ อาจผิดกฎหมายก็ได้ค่ะ อ่า ลูกค้าก็เริ่ม อะไรกันวะ ลูกค้ากรุณาใจเย็นค่ะ เราเก็บข้อมูลของคุณลูกค้าอย่างละเอียดทุกเรื่องนี่ก็เพื่อบริการลูกค้านะคะ พอแล้วเว้ย ข้าเบื่อจะ อ่ะ ตึ๊ดๆ เขาพูดไม่เพราะ ข้าเบื่อจะแย่แล้ว อ่ะ พวก Google Facebook Twitter WhatsApp หาเหวนี่ ข้าหนี อะไรนะ ข้าจะหนีไปอยู่เกาะที่มันไม่มีอินเทอร์เน็ต ไม่มีโทรศัพท์ ไม่มีทีวีแล้วจะได้ไม่ต้องมีใครมาสอดแนมเรื่องส่วนตัวของข้า เข้าใจค่ะ แต่นั่นก็สิทธิ์ของลูกค้านะคะ แต่ถ้าจะเดินทางไปต่างประเทศ ลูกค้าต้องไปต่ออายุหนังสือเดินทางของลูกค้าก่อนนะคะ มันหมดอายุไปหกสัปดาห์แล้วค่ะ อ่ะ เนี่ย <laughs> ก็เป็นเรื่องขำๆ มันขำ มันขำจริงๆ แต่ถ้ามันเกิดขึ้นจริงมันจะขำไม่ออก อ่ะ อันที่หนึ่ง ถ้าระบบต่างๆ มันเชื่อมโยงกันแบบนี้ ลักษณะนี้นะ แล้วสรรพากรก็รู้ว่า เอ้ย คุณมีรายจ่ายอันนั้น อันนี้ อันโน้น อะไรอย่างเงี้ย เขา สรรพากรมีโอกาสที่จะประเมินค่าใช้จ่ายทั้งหมดของเรา แล้วคำนวณกลับว่าคนที่มีค่าใช้จ่ายแบบนี้ทั่วๆไปควรมีรายได้เท่าไหร่ คุณยื่นภาษีครบไหม ถ้ายื่นภาษีไม่ครบ โดน อืมเนี่ยเนี่ยอันนี้คือความคือความน่ากลัวเนาะคือความน่ากลัว ทีนี้ระบบการจัดเก็บภาษีของสรรพากรบ้านเราอะค่ะ จริงๆทุกที่ก็น่าจะคล้ายกันแหละ อันที่หนึ่ง เขาดูจากรายได้ รายได้นะ รายได้คือนับจากยอดขายนะ ไม่ใช่นับจากเงินเหลือเข้ากระเป๋าเรานะ นับจากยอดขาย อันนั้นคือรายได้ ให้หักค่าใช้จ่ายเหมาหรือตามจริง อันนี้สำหรับคนค้าขายเนาะสำหรับคนค้าขายคนทำธุรกิจอะไรเงี้ยค่ะ ค่าใช้จ่ายเหมาหรือตามจริงคำว่าเหมาต้องไปดูด้วยนะว่าอาชีพเราเหมาได้หรือเปล่าอาแต่โดยปกติสมมุติถ้าเหมาได้เขาจะให้เหมาประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับคนค้าขายอ่ะประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ โดยที่ไม่ต้องโชว์บิลอะไรเลย ไม่ต้องรู้ว่าเราซื้ออะไรมาบ้าง ไม่ต้องรู้ว่าเรามีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง เราแค่ ติ๊กไปว่าเราเหมา หกสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะหักค่าใช้จ่ายได้เลยโดยที่ไม่ต้องแสดงบิลนะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราเก็บบิลไว้แล้วบิลของเราน่าเชื่อถือมาก มันเป็นบิลที่เกี่ยวข้องกับการค้าขายของเราจริงๆ และมันมีมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ อันนี้เราใช้ค่าใช้จ่ายตามจริงได้ อันนี้คือส่วนของค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องนะ แต่สำหรับบางคนบอกว่า แต่ฉันมีภาระเยอะแยะเลยนะ ฉันมีต้องเลี้ยงลูก ลูกไปโรงเรียน ฉันต้องดูแลพ่อแม่ ฉันต้องจ่ายค่าบ้าน ค่ารถ ค่านั่น ค่านี่ ค่าโน่น ค่าใช้จ่ายพวกนี้เป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัวค่ะ มันจะอยู่ในหมวดของค่าลดหย่อน ซึ่งค่าลดหย่อนถ้ามีลูกลดหย่อนลูก มีพ่อแม่ลดหย่อนพ่อแม่ไป อ่าซื้อข้าวซื้อของอะไรอย่างเงี้ย ซื้อประกันลดหย่อนประกันได้ ซื้อกองทุนลดหย่อนกองทุนได้ จะต้องเป็นกองทุนที่เขาที่ที่เขากำหนดนะ อ่าซื้อบ้าน ซื้อบ้านก็เอาดอกเบี้ยบ้านมาลดหย่อนแบบนี้ค่ะ ซื้อรถลดลดหย่อนไม่ได้ แล้วก็มันก็จะมีหมวดของค่าลดหย่อนอีกเยอะแยะมากมาย อ่ะ พอหักค่าลดหย่อนเสร็จปุ๊บ เหลือเท่าไหร่ เราสามารถเอาเงินที่เราบริจาคมาหักออกได้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดที่เหลือนะ พอหักค่าเอ่อหักเงินบริจาคเสร็จปุ๊บ บริจาคมีทั้งหนึ่งเท่าทั้งสองเท่านะ หักบริจาคเสร็จปุ๊บเหลือเท่าไหร่ อันนั้นแหละค่อยไปคำนวณภาษี ไม่ใช่ว่า เนี่ยฉันฉันมีรายได้เท่านี้เงินมันเหลือเข้ากระเป๋าฉันแค่นี้เองจะมาคิดภาษีฉันได้ยังไง อันนั้นมันก็อีกเรื่องนึง ภาระฉันเยอะแยะมากมายเลย ฉันไม่ควรต้องจ่ายภาษี อันนั้นมันก็อีกเรื่องนึง เพราะว่า ทุกคนใช้กฎหมายเดียวกัน นั่นหมายความว่าไอ้ที่เรามีค่าใช้จ่ายเยอะ แปลว่า เราใช้ชีวิตไม่เหมือนคนอื่น ก็แค่นั้นเอง คือ คือคนอื่นเขาใช้ชีวิตแบบนี้ แล้วเขาอยู่ได้ แต่เราอยู่ไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ย หรือมันอาจจะสะท้อนมาถึง อ่ะ ถ้าสมมุติว่าเรื่องภาระส่วนตัวเราพักไว้ก่อน ไปเอามาเทียบเป็นค่าใช้จ่ายเนาะ รายได้ รายได้ที่เกิดขึ้นเทียบกับค่าใช้จ่าย ถ้าเขาให้หักได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ คนอื่นอยู่ได้ แต่เราอยู่ไม่ได้ แปลว่าเราอาจจะบริหารรายจ่ายเราไม่ดีหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย มันก็ มันก็สะท้อนได้หลายมุมเนาะ แต่สรุปก็คือ พยายามอย่าให้เขารู้รายจ่ายเราเลย นะ อันนี้ด้วยความเป็นห่วง